สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะออนก็จะมาชวนทุกคนนะคะ ไปหอบเงินคันเข้าบ้านกับออนดีไหมวันนี้โปรเจกต์นี้ต้องบอกว่าตาร์ทมากๆเลยเพียงแค่ สอง เดือนครึ่งนะคะ หรือ เจ็ดสิบห้า วันรับรายได้ไปเลยขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ เพราะโปรเจกต์ที่แล้วนะคะ สาม เดือนที่แล้วเนาะที่ผ่านมาเราทำโปรเจกต์ เคยเห็นกันใช่ปะสามเดือนรับรายได้แสนสามมีผู้ทำโปรเจกต์กันได้เยอะแยะมากมาย รับรายได้ใน สาม เดือนนี้หลักแสนนะคะ แต่ที่สำคัญมีผู้ที่ทำทะลุโครงการอีก บางท่านต่อเดือน สามแสนเลย เออนะคะ ฉะนั้นโปรเจกต์เล็กๆ เราทำมาแล้วในปีนี้เป็นปีเสือทอง เราขยายโปรเจกต์ขึ้นนะคะ ให้แต่ละคนหอบเงินกันมากกว่าเดิมอีกนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สอง เดือนครึ่งน้อยกว่าเดิมเห็นปะแต่รับรายได้แต่รับรายได้มากกว่าเดิม สอง เดือนครึ่งหรือ เจ็ดสิบห้า วัน คุณจะรับรายได้ถึง ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเลยนะคะ ฉะนั้นในโครงการนี้ต้องบอกว่ามีโค้ชมีพี่เลี้ยงดูแลตลอดเส้นทาง ให้คำปรึกษาให้คำเขาเรียกว่าแนะนำและโปรเจกต์ง่ายมากๆ ทำเพียงแค่ สอง ข้อเท่านั้นเองหน้าที่เรา ใครอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันใช่มันนี่เกมไหม มันมาหลอกกันไหม มันคืออะไรนะ สองข้อไปดูกันค่ะ ไปดูด้วยตา ไปให้เห็นด้วยตาเราไปฟังกับหูเราเลยว่าเป็นยังไงและสามารถตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจก็ได้ เพราะในโครงการนี้ไม่บังคับค่ะ ถ้ารวย ถ้าการที่จะได้เงินยังต้องบังคับกันอีก ก็ยากที่จะรวย ยากที่ประสบความสำเร็จเหมือนคนหิวข้าวอ่ะ หิวแต่คุณปิดปากอ่ะ เออ ต้องบังคับให้กินอ่ะ มันก็ไม่ได้กิน มันก็หกเรี่ยราดหมด ถูกต้องไหม ฉะนั้นความสำเร็จนะคะ หรือเงินจะเข้ากระเป๋าเรานะคะ วันนี้เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ไปเห็นไปดู เพราะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฟรีค่ะ ไปดูแล้วดูอีก ดูจนแบบเป็นปีๆ ยังไม่ตัดสินใจแล้วค่อยไปตัดสินใจอีกปีนึง ก็ยังได้ โอเคไหม แต่วันนี้จะดีกว่าไหมที่ลองเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าสองข้อเราคืออะไร ทำไมผู้คนถึงหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากมาย และมีผู้ประสบความสำเร็จบางคนไม่รู้จักกันเลย อย่าว่าบางคนเลย ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไม่เคยรู้จักกับออนเลยอะ แต่หลั่งไหลเข้ามาในโครงการนี้และได้มารู้จักกัน เออ นะคะ ได้มารู้จักกัน และทำโครงการนี้ตอนนี้ปีนี้การเริ่มต้นโปรเจกต์ เจ็ดสิบห้า วัน รับ ห้าแสนสี่หมื่น กำลังเริ่มต้นแล้ว ฉะนั้นช้าอยู่ใย วันนี้ใครเห็นคลิปนี้ ใครได้รับคลิปนี้ลองเข้ามาดูนะคะ กับยูมีพัททีมมาดามฮอลลี่ เปิดโครงการทุกวันอังคาร วันศุกร์ วันอาทิตย์ ตั้งแต่ หกโมงเย็นไม่เกิน สองทุ่มนะคะ ทุ่มครึ่งเราก็จบแล้ว และยังเจอผู้ประสบความสำเร็จนะคะ หลายๆท่านเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น ซี บี ดี ตุ่น ผู้กำเนิดก่อตั้งโครงการนี้คุณจุรัตน์ศรีนาม รับรายได้มาแล้วร่วม เจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ ฉะนั้นธุรกิจของเราถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสคบรองรับนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเข้าไปดู เข้าไปเห็น อย่าให้โอกาส เป็นไอติมแล้วละลายไปแล้วเราก็อดกิน วันนี้คนอื่นทำได้ แค่เขาตัดสินใจทำข้อหนึ่งข้อสอง คุณแค่ลองตัดสินใจเข้ามาดูก่อน และจะร่วมธุรกิจหรือจะลุยธุรกิจ หรือจะทำโครงการกันหรือไม่อยู่ที่ตัวของทุกท่านเอง เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับทุกท่าน ปีเสือนี้เป็นปีเสือทองที่เราจะพากันไปคว้าร้อยล้านในปีนี้ค่ะ ไม่มีมโน เพราะวันนี้ของจริงตัวจริงแน่นอน ยูมีพัทมาดามฮอลลี่ทีม โปรเจกต์พารวย โปรเจกต์พารอด โปรเจกต์หอบเงินเข้าบ้าน เจ็ดสิบห้า วันตาร์ทมาก เจ็ดสิบห้า วันรับไปเลย ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท แล้วเจอกันนะคะ วันอังคาร วันศุกร์ และวันอาทิตย์ หกโมงเย็นค่ะ